ขณะที่ฟุตบอลทีมชาติไทยชุด U สิบเจ็ด ก็ทดสอบสวมแมสซ้อมนะครับเตรียมความพร้อมให้ดีที่สุดเพื่อเป้าหมายสำคัญในศึกฟุตบอลเยาวชนชิงแชมป์เอเชียนะครับวันนี้นะครับที่สนามไดนามิกฟุตบอลแคมป์จังหวัดสมุทรปราการฟุตบอลทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีครับลงฝึกซ้อมต่อเนื่องในแคมป์ที่ประเทศไทยนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีรอบสุดท้ายที่ซาอุดิอาระเบียระหว่างวันที่ สามถึงยี่สิบ เมษายนนี้การซ้อมในวันนี้ก็เน้นฟื้นฟูร่างกายโดยมีการนำ mask training หรือว่าหน้ากากมาใช้ในการซ้อมเพื่อเพิ่มสมรรถภาพ ในเรื่องของระบบหายใจนะครับ เจเด็ดมีลาภหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็บอกว่าเรามีการเตรียมความพร้อมในทุกด้านมีสตาฟโค้ชที่มีความรู้ความสามารถในเมืองไทยทุกด้านมาช่วยซึ่งมีการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆมาช่วยพัฒนาทีมเรามีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากให้ทีมนั้นดีมากขึ้นช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเน้นเรื่องของฟิตเนสครับแต่หลังจากนี้ก็จะเน้นเรื่องของแท็กติกทั้งเกมรุกและเกมรับที่จะใช้ในการเจอคู่แข่งร่วมสายซึ่งเราก็ประเมินตลอดว่าคู่แข่งนั้นเล่นอย่างเล่นอย่างไรนะครับจะเอาชนะพวกเขาด้วยวิธีไหนทำให้เรามีข้อมูลที่ดีทั้งคู่ต่อสู้และก็ของทีมไทยด้วยครับทีมงานมีความเก่งในแต่ละสาขามีความรู้ทั้งวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่หลากหลายเพื่อทดสอบความสามารถของนักกีฬาให้พร้อมมากที่สุดเมืองที่เราจะไปแข่งขันมีความสูงจากระดับน้ำทะเลถึง หนึ่งพันเก้าร้อย เมตรทำให้อากาศเบาบางทำให้อาจจะมีปัญหาเรื่องของการหายใจจึงต้องซ้อมเพื่อจำลองสถานการณ์ด้วยการใช้แมสเพื่อฝึกฝนการหายใจที่เบาบางรวมถึงการรับประทานโปรตีนและแคลเซียมเพื่อจับกับออกซิเจนในเลือดให้นักเตะมีความทนทานในการวิ่งซึ่งเราพยายามเตรียมทีมให้ดีที่สุดครับซึ่งทีมชาติไทย U สิบเจ็ด นั้นจะมีการอุ่นเครื่องแบบปิดอีกสองนัดนะครับก่อนจะคัดเลือกนักกีฬาให้เหลือ ยี่สิบห้า คนและเดินทางไปเก็บตัวฝึกซ้อมกันต่อที่ Aspire Academy ประเทศกาตาร์ต่อไปครับ